สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะฮะ ที ที นะฮะ จัดชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST นะครับ คันนี้จะติดตั้งปลายแบบเท่ๆหน่อยนะฮะ โอ้โห เป็นแบรนด์ Akrapovic นะฮะ ตัวพิมพ์จะนูนๆนะฮะหล่อมากนะครับหม้อเป็นเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดีกว่า คันนี้ ดังประมาณไหนนะ นี่เซต A นะครับผมสักครู่ ที ทีนะฮะ อันนี้เป็นชุดเซต A ของเรานะครับ เป็นหม้อ EURO ARTS EXHAUST สุดท้ายนะฮะ คันนี้ขาดท่อนกลางเราไปนะฮะ อัตราเร่งหนักหน่วงครับ แล้วก็เสียงสปอร์ตสปอร์ตนะฮะ ในเลเวลหนึ่งนะฮะ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ สนใจนะครับ ที ที เอส อยากได้ชุดท่อนะฮะ หรืออยากจูน อยากทำเปิดปิดวาล์วนะฮะ อยากใส่เบรกมาท่อซิ่งได้เลย เราจัด complete ที่ได้มันหมดนะครับว่าต้องการอะไรบ้างนะฮะ ขอบคุณมากนะครับจึงพี่เจ้าของรถที่มาใช้บริการร้านอาร์ทท่อซิ่งครับ คันนี้มาไกลมากนะครับเจ้าของรถไม่อยากให้ถ่ายหน้านะฮะ สนใจอยากได้งานท่อซิ่งซิ่งแบบนี้มาท่อซิ่งครับ ทั้งท่อทั้งจูนฮะ ทั้งงานเบรกด้วย body part ด้วย เราจัดให้ได้หมด ขอบคุณนะครับ